สวัสดีค่ะ ป้าสมพิษช่อง sompit chanel เด้อจ้า ป้าสมพิษอัน ไทย หมากตำลึงให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง หมากตำลึงอันป่าของเยอรมันน่ะค่ะ ที่มันเป็นยอดตำลึงที่เขาเก็บไปกินล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหมาก กำลังพอกินค่ะ กำลังมันๆเลย ป้าสมพิษก็เลยถ่ายให้เบิ่งก่อนสิเก็บค่ะ มาเด้อค่ะมาเก็บน้ำปลาโอ้ย เอาไปกินก่อนกับ น้ำพริกกะปิก็ได้ น้ำพริกปลาร้าก็ดี เนาะค่ะเนาะ เล่าเอา <laughs> เอาบดขวดบดแนวมันเลยนี่แม่ ไปเอาอัน ตำ น้ำพริกลวกกับเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ sorry ฮะ โอเค Moment โอ้ซ้ำพี่ นี่ค่ะพี่น้องใช่ล่ะ เห็นบ่ค่ะ กินได้เด้อค่ะพี่น้องในหมากตำลึงนี่ เป็นยาสุดๆเลยจ้าขมอำลำ เอาไปแกงอ่อมใส่ ไก่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่กำลังแซ่บเลยล่ะค่ะ ค่ะป้าสมพิษกระต่ายให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะจ้า หาเลาะป่าได้ผักก็โอเคขอบคุณค่ะ